อ้วนจังซี่ล่ะ
มาแล้วอีหลามาแล้ว
มันแม่นซะบ่
แมน
หนึ่งสี่บ่ อ๋ออ๋อ
เปลี่ยนมาบางบ่ายนี่
โอ้ยแม่นแม่
หกสามหนึ่งสี่มีแต่คนถามว่าพ่อโจกับอุ๋งอิงมาอีหลีอยู่บ่เพิ่นว่า
โจบ่ทันได้มา
พ่อโจเข้าไปแล้ว
ถ้าโจเขาแล้วว่า
แมน
เพราะว่าเห็น
พ่อโจเข้าไปแล้ว
อันนี้เจ้ากับ มาเฮ็ดงาน เจ้าหอมแล้ว
มาแล้วอ๋อเหยียบสาย <laughs> แมน <laughs> ที่ล่ะนี่ที่ล่ะนี่ที่ล่ะ แมน ข้างๆกันนะ <laughs> ก็มี
โจข้างบอสโจจะไหนอ่ะ
เอาแล้ว ไปถอยไปถอยนี่เข้านี่ถอยไป บอกวนวนวนนี่วนนี่ให้ถอยถอยมันจะลำบาก ให้กลับรถกลับรถ ให้เพื่อนกลับรถนี่ตุ้ย
กลับรถนี่นะเอ๊ะ
ถอยลำบากขั้นนึงอีกขั้นนึง
วนเลยวนเลย ต้องถอยวนเลยวนขวาเลย
มันเหยียบสายกับว่าได้เดียว
ไปหนีมัน พอที่ตายไปไหนมัน
ยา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 สายสายสายเข้าพุ่นเข้าพุ่นเข้าพุ่น ไปพุ่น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  เหยียบสายเบิดหลายแสนเลย
เอารถตู้ถอยมา
เออรถตู้ถอยมาตอนนี้
ถอยเลยครับถอยเลย
วงกว้างตีวงกว้างตีวงกว้างเออ ที่มันแคบพี่น้องพ่อเอกก็คือว่าข้างในจะมีหมองจอด มันมีหมองนี่ก็ไปบ่ได้เพราะมันเป็นสายไฟ มาอีกมาอีก ได้อีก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  ได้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 อีกว่าหนึ่ง พอมาอีก
ดึงสายไฟออกแล้วมันก็ได้
มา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 
เปลี่ยนป้ายแล้วเปลี่ยนป้ายมาแล้ว
ไป ที่มันแคบพี่น้อง ก็เลยต้องหาหม่องจอด
นี่ก็มันเขาจอดในวัดก็ถือว่าดี มันก็ว่ามันมืดมันนี่ก็จอดในนี่ก็ได้ในวัดเฮียงอย่างแจ้งตัว
เอาไปจอดในบ้านรถไปยัง
เออจอดในวัดก็สะดวกนี่กลัวบอก
แมนแมนบอกเพื่อน ไปบอกเพื่อน
นี่กลัวบอกจอดในวัดรถคุณ
มันเดินไกลพ่อ
มีไฟมีหยัง
พี่เอกเขาไปจอดในวัดเลยพี่เอก
แมน
แล้วก็ว่าประตูประตูนี่เขาเออ
เอาเขาในวัดเลยเขาประตูของเลยเขาในวัดเลย
รถไฟรถนี่จอด ในวัด
นี่นี่นี่มันจอดทางรถบัสจอดนี่
ออกออกออกคือกัน
นี่ล่ะคันนี้ล่ะที่เขาถึกเลขกัน <laughs> นี่บอกคันนี้ว่าที่เขาถึกเลขวันไหน <laughs> หาหมองจอด โอ้ย ยุงกัดขั้น <laughs> บอโจกำลังไลฟ์สดอยู่ เพิ่น
เนี่ยเพิ่นจอดในนี่ก็ได้นี่
เออบอกเพิ่นดีล่ะ
นี่เฮียนเทโปน ไฟขายไง ไอ้ปอกบ่ได้เอาไฟอันนั้นมาบ่ไฟกระบองเอ๊ะสมบ่มีไฟกระบองบ่
<coughs> กำลังหาหมองจอดพี่น้อง จากสิไปซ้ายไปขวา โอ้พ่อเอกก็เก่งแฮงขับรถ บอกให้มันมาจอดในนี่ครับนี่ กำลัง หาหม้องจอดอยู่พี่น้อง โอ้ เข้าไป เข้าประตูพุ่นแล้ว
เพิ่นสิออกง่ายบ่จ้อยถามดู
โอ้ อุ๋งอิ๋งเข้าประตูนู่นแล้ว เข้าไปนำกันติล่ะ แม่น ที่มันแคบพี่น้อง ถนนก็แคบ มันก็เลยหาหม้องจอดยากแหน่จักหน่อยนะครับนี่
วันนี้เราขับรถถึงหน้าบิ๊กอะสุดยอด
ตกใจหมด
อ่านท่านก็จอดได้เด้อค่ะเด้อ
อ้าว บัดนี้
ประตู
มานำเขาบ่นี่
อ้าว
เขาจอดได้เปิดประตูรถเลยค่ะประตูนั่นก็จอดได้ค่ะ
ขับรถเข้าไปยังได้หันบ่เห็นบ่
เออ
ถ้าคุณก็จอดได้
มันมันมัน
เข้าไปเอ้าเฮาคือเข้ามาในหมอลำบ่
มันเหยียบสายไฟเขาบ่ได้ติล่ะ อ้าว ระวังอีก อีกคันหนึ่งนี่เพิ่นจะเข้าไปนี่
กลางเต็นท์
บ่ได้เข้าบ้านบ่ หรือ หรือออกมาจากบ้านอีก มา
มาจากบ้านนี้
โอ้มาจากบ้านอีก
บ้าน
มื้ออื่นห่างนี่ มื้ออื่นห่างนี่สิบกว่ากิโลเดะมื้ออื่นนี่
บ่
เล่น เล่นแม่น
มื้อมื้ออื่นห่างจากบ้านนี้แม่นเนาะ
แม่นสิบกว่ากิโล
อยู่โซนนี้สองมื้อซ้อน
นี่แหละอยู่มหาชนะชัยมื้ออื่น แต่ว่ามันเขตติดกันเดะล่ะ
อ๋ออยู่มหาแม่นบ่
แม่น มันเขตติดกัน อันนี้
มันถึงก่อนบ่แม่นบ่
อันนี้ก็ อันนี้ก็อีกหน่อยก็ฮอดพนมไพร พนมไพรก็มหา
บ่แม่นมมหาน่ะมันถึงก่อนอันนี้
มันก็แล้วแต่ทะ เราสิเข้ามาแหล้วแม่น
แต่บ้านเนาะ แล้วแต่หมู่บ้าน
อันนี้บ้านบ้าน
อันนี้บ้านหนองแคน หนองแคน หนองฮี
อืม
ไปนี่ก็มหา ไปนี่ก็พนมไพร อีกหน่อยหนึ่งก็ฮอดแยกพนมไพรแม่นบ่ล่ะ เลี้ยวขวาพนมไพรก็มหาชนะชัยแล้ว
แม่น เราไปช่วยเขาถือของลงด้วยไหม
เอาได้ที่จอดแล้ว พอจะหาที่จอดได้นะครับ
ไลฟ์สดบ่พี่
บ่จ้า อาจเป็นคลิป <laughs> คลิปอย่างเดียว อือฮึ
ของสาวน้ำยืนเนี่ยเนาะ
ครับ